สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับพบกันนะคะกับแม่หมอในคลิปแบบ Random กันอีกแล้วนะอ่าวันนี้นะคะแม่หมอไม่มีหัวข้อค่ะแต่แม่หมอจะตามใจไพ่อีกแล้วนะคะจะเออแล้วแต่ไพ่นะคะจะออกมาเป็นเรื่องราวแบบไหนนะคะก็ให้พวกคุณนะคะลองฟังดูนะคะว่าเรื่องราวที่ไพ่อยากจะบอกเนี่ยนะคะมันใช่เรื่องราวของเราไหมอะไรเงี้ยถ้าใช่นะคะก็ขอให้รับพลังงานดีๆพลังงานบวกๆไปนะคะแล้วก็รับคำแนะนำจากไพ่นะคะนิดหน่อยไปนะแต่ว่าถ้าฟังแล้วเรื่องราวไม่ใช่ของเรานะคะก็ถือว่ามารับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงแล้วกันเนาะไม่อินไม่ซีเรียสอ่ะโอเคอ่ะแม่หมอก็ขอสิบใบเหมือนเดิมค่ะ แม่หมอขอดูเรื่องราวความรักนะคะของชาว Random นี้หน่อยนะคะว่าความรักของพวกคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะช่วงนี้ อ่ะแม่หมอขอสิบใบค่ะ อ่าโอเคแล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นใบสรุปนะคะแม่หมอจะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะอ่ะ มาเรามาดูกันเลยค่ะอ่าเหมือนเดิมนะคะแม่หมอก็จะเล่าสลับกันนะคะระหว่างเออเขากับคุณเขากับคุณแบบนี้นะคะไปนะจนกว่าจะครบสิบใบนะคะอ่ะเรามาดูเขาก่อนเลยดีกว่านะคะพลังงานของเขานะคะเอ่อ strength อ่า เอ่อคนคนนี้นะคะเออจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์ร้อนนะเออเป็นคนอารมณ์ร้อนแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างดุนิดนึงนะแต่ทีเนี้ยเออเวลาที่เขามาอยู่กับคุณนะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาค่อนข้างยอมคุณนะแล้วคุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันด้วยนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของเชื้อชาติอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะหรือจะเป็นอายุอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ค่ะแต่แม่หมอมองแล้วอาจจะมีความแตกต่างกันทางด้านเชื้อชาติอะไรแบบนี้ซะเป็นส่วนใหญ่นะสำหรับชาว Random นี้นะคะเออมันมีความต่างกันนะคะมีอะไรบางอย่างที่ต่างกันค่อนข้างต่างกันมากๆเลยถ้าไม่ใช่เชื้อชาติก็อาจจะเป็นการใช้ชีวิตเออไลฟ์สไตล์อะไรแบบนี้ค่ะเออนิสัยใจคออะไรเงี้ยที่มีความต่างกันทีนี้มาคุณกันบ้างนะคะเออคุณได้ The Wheel of Fortune อ่ะ คือทีเนี้ยคุณและเขามีความเป็นเป็นคนเก่าๆในอดีตกันนะคะมีความเอ่อคุณและเขามีความที่ มีมีดวงชะตาต่อกันสูงนะเออแล้วตัวคุณนะก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันนะคะบางทีคุณก็คิดว่าเออคุณเราและเขาเนี่ยนะคะอาจจะเป็นเอออาจจะมีชะตาอะไรร่วมกันอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยค่อนข้างมีความถูกชะตาเพราะว่าคุณทั้งสองคนถึงแม้จะมีความแตกต่างกันนะคะแต่เหมือนกับว่าก็อยู่ด้วยกันได้แบบลงตัวอะไรแบบนี้เนาะอ่ะต่อไปแล้วยังไงอีกคะ เอ่อ The Hermit เอ่อ เขาช่วงนี้เขาอาจจะมีความคิดที่แบบว่าอยากอยู่ในโลกของตัวเองอะไรแบบนี้แม้อาจจะมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยหวือหวาในความรักความสัมพันธ์อะไรแบบนี้หน่อยนะคนคนเนี้ยเออเหมือนช่วงเนี้ยเขา เขามีอะไรบางอย่างที่แบบว่าขอขออยู่กับตัวเองอะไรแบบเนี้ยเออขออยู่กับตัวเองบางบางครั้งคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเหมือนเขามีอะไรเขาก็ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยปรึกษาอะไรคุณอย่างเงี้ยเนาะมันเป็นเหมือนมีอารมณ์เป็นอะไรบางอย่างที่อยากที่ที่ต้องคิดเออที่ต้องคิดที่อยากอยู่ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากอยากอยู่กับตัวเองอะไรแบบเนี้ยเออไม่ค่อยชอบวุ่นวายช่วงนี้เหมือนกับว่าเขามีโลกส่วนตัวสูงนะคะอ่ะแล้วยังไงต่อคะอาทีนี้มาคุณบ้าง คือแม่หมอมีความรู้สึกว่าตัวคุณก็คิดมากนะในสิ่งที่เขาเป็นแบบนี้นะแต่คุณนะก็เหมือนกับว่าพยายามเออบางบางทีอย่างเงี้ยเขาเขาเป็นอย่างเงี้ยจนคุณรู้สึกว่าเออเขาเป็นอะไรอะทำไมเขามีอะไรเขาไม่บอกเราหรือว่าเขาเออไม่ได้ไม่ได้รักเราแล้วอะไรแบบนี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้คุณก็เลยเหมือนกับว่าเออรู้สึกหนักๆเหนื่อยๆในความสัมพันธ์ครั้งนี้บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอะเหมือนพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเลยอะเออเหมือนพยายามอยู่ฝ่ายเดียวทำไมเขาไม่ take action ทำไมเขาไม่เออไม่ไม่ไม่ทำเพื่อความรักของเราให้มันดีขึ้นบ้างหรือว่าดีเหมือนแต่ก่อนอะไรแบบนี้ค่ะเออเนี่ยคุณจะรู้สึกเหมือนช่วงนี้คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณต้องต้องพยายามในความรักอยู่ฝ่ายเดียวอะเอออ่ะแล้วยังไงต่อคะแล้วเขาเป็นอะไรอ่า คือแม่หมอมองว่าสิ่งที่เขาคิดอยู่ตอนเนี้ยที่อยู่กับตัวเขาอะเหมือนเขากำลังคิดที่จะทำอะไรบางอย่างนะเออเหมือนคิดที่จะทำอะไรบางอย่างอาจจะเป็นในเรื่องของการหารายได้ที่เพิ่มมากขึ้นอะไรแบบนี้นะที่เขานิ่งที่เขาเฉยๆนะคะไม่ใช่ว่าเขานะเออไม่ได้รักคุณแล้วหรือว่าอะไรแบบนี้นะเหมือนเขาอะค่ะคิดที่จะทำอะไรสักอย่างนึงเพื่อให้ชีวิตความรักของเราดีขึ้น The Sun อะ ในขณะที่ตัวคุณเองนะคะก็ มีมีความแบบอยากให้อยากให้ความรักของเรามันมันสดใสเหมือนเดิมอ่ะเอออยากอยากให้เป็นเหมือนแต่ก่อนนะเหมือนกับคุณงงว่าเออคือคือเขาเป็นอะไรอ่ะเออเขาเป็นอะไรทำไมเขาไม่เหมือนแต่ก่อนดูเขาไปอยู่กับตัวเองดูเขาไม่ค่อย take action อะไรในความสัมพันธ์อะไรแบบนี้สักเท่าไหร่เลยคุณก็ค่อนข้างมีความรู้สึกว่าเอออยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปเหมือนแต่ก่อนเนี่ยในขณะที่เขาเครียดเนี่ยแม่หมอมองว่าเขามีเรื่องมีเรื่องให้เครียดนะเออมีเรื่องให้เครียดให้คิดนะเหมือนเขาคิดที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในเอออาจจะแบบเป็นในเรื่องของการหารายได้เพิ่มอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่า มันมันอาจจะไม่เป็นอย่างเขาคิดเขาหวังอะไรแบบนี้หรือเปล่าแล้วเขาก็เหมือนไม่กล้าบอกคุณอะไรเงี้ยเออคุณคุณลองถามเขาดูนะคุณลองถามดูในขณะที่เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ไปนานๆนะคะคุณอาจจะใจร้อนแล้วนะเออคุณจะใจร้อนคุณจะบ้านแตกแล้วคุณคุณอาจจะคิดว่าเออถ้าความสัมพันธ์เราไม่เหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ยแล้วงั้นเราจบกันไหมล่ะอะไรแบบนี้เออคุณอาจจะมีความคิดแบบนี้นะคะเออแม่หมอแนะนำให้คุณลองลองคุยกับเขาลองถามเขานะว่าเออเขาเป็นอะไรลองเปิดใจคุยกันดูนะถ้าไม่อยากให้ความสัมพันธ์ในครั้งเนี่ยเนี่ยแล้วท้ายที่สุดนะคะมันจะเหมือนกับว่า เออเป็นแบบ เป็นเป็นอารมณ์ที่แบบว่ายังไงอะ คือคือเหมือนเขามีเขาเขาเขาก็จะไม่กล้าบอกคุณนะเออคุณคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาอะทำอะไรที่ลับหลังคุณมีอะไรโกหกปิดบังคุณอยู่หรือเปล่าคือคือคุณอาจจะมีความที่ว่าคิดไปไกลคิดไปไกลอะไรแบบนี้ค่ะว่าเขามีอะไรที่แบบปิดบังคุณอยู่หรือเปล่า แล้วผลสุดท้ายนะคะ คือแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณคุณจะไม่เอาแล้วว่าสำหรับความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยเออคือมันเป็นอารมณ์ที่แบบเหมือนคุณไม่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 คุยกันนะคือเขาอ่ะเขาก็ชอบแบบว่ายังไงอ่ะปิด คือไม่ยอมมีมีอะไรไม่ยอมบอกคุณนะเออถ้าเขาคิดที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยเออคิดที่จะทำอะไรหรือเครียดเรื่องอะไรอยู่เขาก็ไม่บอกคุณแล้วตัวคุณเองก็เป็นคนคิดมากอ่ะยิ่งยิ่งเขาไม่พูดยิ่งเขาทำเป็นแบบเหมือนมีอะไรเก็บไว้ในใจคุณคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยหรือว่า เออทำไมเป็นแบบนี้ล่ะหรือว่าความสัมพันธ์เราไม่เหมือนแต่ก่อนนี้แล้วหรออะไรอย่างเงี้ยเออ คือคุณอาจจะคิดไปต่างๆนานาเลยว่าเฮ้ยหรือว่าเขาไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้รักเราแล้วทำไมความสัมพันธ์มันไม่เหมือนแต่ก่อนเขาเขามีอะไรอะอะไรแบบเนี้ยเออเนี่ยค่ะมันมันเป็นเพราะว่าคุณสองคนอ่ะไม่ไม่พูดกันคือเขาก็ไม่เล่าให้คุณฟังแล้วคุณเองก็เหมือนกับว่าคิดคิดมากเออเนี่ยแม่หมอแนะนำนะคะให้คุณลองลองถามเขานะเออก่อนที่ความสัมพันธ์นะคะมันจะไปกันใหญ่เนาะก่อนก่อนที่ความสัมพันธ์มันจะตรึงเครียดมันจะจบความสัมพันธ์อะไรกันไปแบบรุนแรงนะมีมีอะไรที่รุนแรงไปมากกว่านั้นคือตอนนี้มันยังพอเคลียร์กันได้อยู่อะแล้วบทสรุปเป็นไงคะ Eight of Wands เนี่ย บทสรุปแล้วความสัมพันธ์เนี่ยค่ะมันอาจจะต้องมีการเริ่มต้นใหม่เอาอย่างเงี้ยคือแม่หมออยากจะแนะนำถ้าสมมุติว่าคุณนะคะปล่อยให้ความสัมพันธ์เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะเออมันมันอยู่มันอยู่ที่พวกคุณสองคนนะคะว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะได้เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ในที่นี้หมายถึงว่าเริ่มต้นใหม่โดยการแยกย้ายแยกย้ายจากกันจบกันในความสัมพันธ์และต่างคนต่างไปเริ่มต้นใหม่หรือ หันมาพูดคุยกันแล้วก็เริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นะคะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมันดีขึ้นโอเคขึ้นไม่ไม่มีอะไรค้างคาใจกันกันกันแบบเนี้ยเออแบบช่วงเนี้ยที่มันเป็นอยู่ตอนเนี้ยเอออะไรแบบเนี้ยค่ะเนี่ยมันมันก็อยู่ที่พวกคุณจะคุยกันไหมเออเนี่ยพอพอคุณฟังเรื่องราวแล้วคุณรู้ใช่ป่ะคุณคุณรู้ว่าตอนเนี้ยตัวเขามีเรื่องอะไรให้เครียดอยู่มีเรื่องอะไรให้ต้องคิดแล้วคือไม่ไม่เป็นอย่างหวังแล้วเขาไม่ยอมบอกคุณไงเขาอาจจะกลัวว่าคุณน่ะจะไม่สบายใจไปกับเขาได้แต่ในขณะที่ตัวที่ที่เขาไม่ยอมบอกใช่ป่ะตัวคุณเองอาจจะคิดมากแล้วคิดไปไกลว่าเออพักเนี่ยเขาเป็นอะไรของเขาเขาไม่ได้รักเราแล้วเหรอหรือว่าเขาแอบแอบมีใครแอบทำอะไรลับหลังเราหรือเปล่าซึ่งความจริงอ่ะมันไม่ใช่เลยนะคะคนของคุณอาจจะแบบว่ามีมีเรื่องให้เครียดจริงแหละเอออาจจะอาจจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานหรือการลงทุนอะไรบางอย่างที่มันไม่ไม่ได้เป็นเหมือนกับที่เขาคิดเขาหวังแล้วเขาไม่กล้าบอกคุณนะเออจริงๆอ่ะคุณควรถามเขานะเออถามเขาแล้วก็เปิดใจคุยกันทั้งสองคนเลยถ้าปล่อยให้เงียบแบบนี้นะความสัมพันธ์พังแน่ๆเลยความสัมพันธ์จบแน่ๆแล้วมีหวังนะคะได้ได้เดินจากกันไปนะคะต่างคนต่างเริ่มต้นใหม่ถ้าอยากให้ความถ้าถ้าคุณนะอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขาคนเดิมคุณนะคะจะต้อง คุยกับเขานะเออจะต้องคุยกับเขาแล้วอย่าคิดเองเออเองแล้วก็ต้องมีเหตุผลให้มากกว่านี้นะคะเออเนี่ยเปิดใจคุยกันตัวเขาเองก็ผิดนะตรงที่ว่าเขาเองก็ไม่ยอมเล่าให้คุณฟังเวลามีอะไรตัวคุณเองก็เหมือนคิดเองเออเองไม่ไม่ถามไม่อะไรด้วยซึ่งอันเนี้ยค่ะมันจะส่งผลให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมันแย่ลงอะไรแบบนี้ต้องมีแต่แย่แต่แย่ลงแม่หมอก็แนะนำให้คุณนะคะเปิดใจคุยกันดีกว่าค่ะแล้วเออถ้าคุณยังยังรักเขายังอยากมีเขาอยู่นะอยากรักษาความสัมพันธ์อันนี้ไว้นะคะพวกคุณก็จะได้เริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์กับคนกับคนเดิมอืมกับคนเดิมคุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับคนเดิมนะคะในในความสัมพันธ์ที่มันอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมกว่าเก่าอะไรแบบนี้แล้วก็เหมือนกับว่ามีอะไรก็จะไม่ค้างคาก็จะเคลียร์กันแล้วทีเนี้ยอ่าโอเคก็เป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับเรื่องราวความรักของพวกคุณนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะมันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ไม่เคลียร์เนาะที่ค้างคาอะไรแบบนี้เออแล้วก็ไม่พูดไม่อะไรกันเนี่ยค่ะอ่าสิ่งสำคัญในความสัมพันธ์คือต้องคุยกันนะเวลาไม่ว่ามีอะไรนะคะอย่าปิดบังอย่าแบบโกหกกันอะไรแบบนี้เนาะมันเป็นเราอยู่ด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะคะก็มีอะไรก็ต้องแชร์แชร์กันเออเราก็อย่าคิดเองเออเองอย่าอย่าแบบ มัวไปคิดว่าเออเขาเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือก็ต้องถามมีอะไรก็ต้องถามกันบ้างอ่ะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับ Random ในวันนี้นะคะแล้วแต่ไพ่จะบอกนะตามใจไพ่นี่ก็คือเรื่องราวความรักของพวกคุณนะคะฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะเออเป็นเรื่องราวของคุณไหมอะไรแบบเนี้ยอ่ะแม่หมอก็แนะนำแค่นี้นะคะมีอะไรก็เอาไปปรับใช้แบบนี้ละกันนะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับ Random ในวันนี้ก็แม่หมอขอบคุณมากสำหรับการเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แก่กันด้วยนะใครอยาก support ช่องเพียงเก้าบาทนะคะก็สามารถทำได้อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้เลยอยากสอบถามรายละเอียดอะไรต่างๆนะคะแอดไลน์มาได้เลยอ่ะวันนี้นะคะแม่หมอก็ต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ